ที่นี่เคลียร์ในหลายๆ point ในหลายๆ สิ่งที่เราสงสัยมาตลอดการทำงานในบริษัทอสังหาริมทรัพย์เลยค่ะ
อืม ครับ ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อสรัญญาพรประจันตเสนนะคะ ชื่อเล่นชื่อเจี๊ยบค่ะ
พี่เจี๊ยบนะครับปัจจุบันพี่เจี๊ยบประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับผม
ค่ะ ปัจจุบันเอ่อทำงานอยู่ในบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์อยู่แล้วค่ะ
อืม อยู่ในวงการ
ใช่ค่ะ
<laughs> ก็เลยมีความสนใจที่จะมาเรียนกับทางสถาบันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เรียนไปวันแรกรู้สึกยังไงบ้าง
เอ่อหลักสูตรนี้ ยอมรับจริงๆค่ะ เราทำงานอยู่ในบริษัทอสังหาริมทรัพย์ก็จริงนะคะแต่ว่าเอ่อเราลำดับความถูกต้องในการเริ่มต้นโครงการไม่ถูก
ครับ ครับ อื ม ครับ
พอเรามาเริ่มเรียนที่ที่กับสถาบันครั้งนี้ค่ะ
ครับ
เรารู้เลยว่า สิ่งที่เราเคยเคยคิดเคยทำมาเอ้ยจริงๆจุดเริ่มต้นมันมีอยู่นิดเดียวนี้เอง
ครับ
ที่นี่เคลียร์ในหลายๆ
อือฮึ
point ในหลายๆ สิ่งที่เราสงสัยมาตลอดการทำงานในบริษัทอสังหาริมทรัพย์เลยค่ะ
อืม ครับ ครับผม
ว่าที่ดินแปลงนี้ที่เราหลงรักจริงๆแล้วเราทำธุรกิจตรงนี้ได้จริงหรือเปล่า
อืม
สถาบันให้รายละเอียดที่เคลียร์ชัดมากๆเลยค่ะ
เป็นลำดับขั้นตอน
ใช่
อืม
ค่ะ
โอเคครับแล้วสุดท้ายนี้พี่เจี๊ยบอยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆที่สนใจที่จะเข้ามาเรียนกับทางสถาบันบ้างครับ
สำหรับท่านที่กำลังสนใจที่จะเป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะคะ
ครับ อืม
กำลังเริ่มอยากจะเป็นนักพัฒนาหรือเพิ่งมีประสบการณ์มาบ้างแล้ว
ครับ
แต่ยังไม่ชัดในเรื่องของการเริ่มต้นมาปรึกษาสถาบันนี้ได้เลยค่ะ เขาให้ได้ทุกๆคำตอบจริงๆ
อืม
และให้คุ้มค่าเกิน มูลค่าคอร์สด้วยซ้ำไปค่ะ
<laughs> โอเคยินดีมากครับ